น้องฑิลาลูกสาวแอร์ ภัณฑิลาอายุ แปด เดือนจ้ำม่ำน่ารักอีกนิดจะเท่าคุณแม่แล้ว แอร์ ภัณฑิลาคุณแม่ซุปตาอารมณ์ดีได้เผยภาพน่ารักของน้องฑิลาลูกสาววัย แปด เดือนผ่านอินสตาแกรมบันแอร์โดยน้องฑิลาสวมชุดน่ารักลายเชอรี่สีแดงผลโตแถมยังโชว์ลีลาโพสท่าถ่ายรูปส่งยิ้มหวานให้กล้องน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆภาพของน้องฑิลาทำให้แฟนๆต่างพากันกดไลค์และคอมเมนต์ ชื่นชมในความน่ารักของน้อง ความน่ารักของน้องฑิลา น้องฑิลาโดดเด่นด้วยความจ้ำม่ำน่ารักน่าชังแถมยังมีท่าทางการโพสต์รูปที่น่าเอ็นดูแอร์ ภัณฑิลาเล่าถึงเบื้องหลังความสู้ชีวิตของมนุษย์แม่ว่า อ้วนอ่ำไม่ติดติดที่ดิ้นเก่งนี่แหละแม่ปวดหลังค่ะกว่าจะได้รูปสวยๆเนี่ยแม้จะเหนื่อยกับการเลี้ยงลูกแต่แอร์ ภัณฑิลาก็ยังคงความสดใส และน่ารักพร้อมเผยภาพความน่ารักของน้องฑิลาให้แฟนๆได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตต่างพากันชื่นชมความน่ารักของน้องฑิลาพร้อมกับแซวความจ้ำม่ำของน้องบางคนถึงกับบอกว่าน้องฑิลาเริ่มจะเท่าคุณแม่แล้ว นอกจากนี้ชาวเน็ต ยังชื่นชมความเป็นแม่ของแอร์ ภัณฑิลาที่แม้จะเหนื่อยแต่ก็ยังคงความสดใส และน่ารักพร้อมเผยภาพความน่ารักของน้องฑิลาให้แฟนๆได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง สรุป น้องฑิลาลูกสาววัย แปด เดือนของแอร์ ภัณฑิลาเป็นเด็กน่ารักน่าชังที่เรียกเสียงกรี๊ด จากแฟนๆได้ไม่น้อยแอร์ ภัณฑิลายังคงเผยภาพความน่ารักของน้องฑิลาให้แฟนๆได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็เป็นการสร้างความสุขและความบันเทิงให้กับแฟนๆได้เป็นอย่างดี